Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm
สวัสดีพี่น้องป้องไปแล้วสิไปเขาป่าเดินลงเครื่องบินแล้วสิเข้าป่าเลยได้อพี่น้อง สิไปจอบเบิ่งเห็ดว่ามันมีเห็ดเหลือบ่ ไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอส แอล สิไปหาเห็ด หาเห็ดประเทศเดนมาร์กเนี่ยมันว่ายเบิดไป มาลงเครื่องบินปั๊บเมียนของเข้าบ้านเข้าซ่องเข้าตู้เย็นแล้ว ไปค่ะ ไปบุกป่าฝ่าดงสิได้เห็ดฮื้อสิได้เห็บฮื้อสิได้มัด <laughs> ไปค่ะ รอรับชมด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไป เอา เปิดกล้องไว้ตั้งโดนพี่น้องเอ้ย อัน โอ้ อันนี้มันเห็ดขม เห็ดผึ่งพี่น้อง เบิ่ง ตาย เปิดกล้องไว้ตั้งโดน บ่ได้ซ้ำ นี่ ดอกนี่ค่อยแม่น แต่ว่า โดนแหบเบิด <coughs> ได้อยู่ดอกหนึ่ง ได้แต่ดอกมันพี่น้อง <laughs> โอ้ย มาหอดป่าแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันสวัสดี ตอนแฟนมาส่งเนาะพี่น้อง อดใจบ่ไหวนอนบ่หลับดอกค่ะมื้อนี้ คันบ่ได้ออกมาเนาะ พุ่นน่ะ โอ้ยเสียดาย ตุมุติมิอยู่ นะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ อืม อันนี้ยังนี่ โอ้ อันนี้เห็ดไข่มุก เป็นมั่วๆตาอยู่เพราะว่ามัน มันตื่นเต้น มันได้เข้าป่า เอาสอดส่อง หาซอยเอสแอลดูมันมี เห็ดผึ้งหวาน โตมุเตมิอยู่บ่ เอา โอ้โหมันต้องย่างวนไปวนมาจากหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่า ป่ามัน เอา พอแต่ละดอกก็บ่ทันนอนพี่น้องมึงไอ้บ่พอบ่ทันโตทากว่าแม่นนอนดอกทากมันกินนี่เห็นบ่คะ นี่ นี่ โอ้ย มันสีเดียยังนี่นี่ โอ้ย เอาไปหาหมองไม้ค่ะพี่น้อง พ่อดอกแดก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ หัวมัน อุ้ย หัว หัว บ่สมบูรณ์ อืม มีแฝด อืม แต่ได้ขาอยู่เนาะพี่น้อง เอาเก็บค่ะ จักน้อยก็ยังดีเนาะ พอหายคิดฮอด ได้อยู่สองสามดอกพี่น้องเอ้ย อันยังมาพอดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ มาคิดฮอดป่าหลายพี่น้องเอ้ย เอาก็สิปอกขา ปอกขาเอาได้ได้ขามันดูอ่อนๆอยู่เนาะพี่น้องค่ะ โอ้สิไปทางใดเนาะนี่เนาะ แต่ว่าก็เมื่อยเมื่อยได้อันลงเครื่องมากอะอยากเข้าป่าโลดอดใจบ่ไหวอัน อยากฮู้ว่ามันยังมีออกอยู่บ่นั่นฉันได้เฮ็ดผึ่งเนาะ เพราะว่าตามหลักมันก็สิละไหวเนาะนี่ เอาบอกอยู่ตั้งกล้องไว้มุมหนึ่งพี่น้องให้ยิน เปิดผ้าม่านกั้งออกมาซองหนากันซื่อๆไปไปต่อค่ะพี่น้องหาได้อีกมาไม้เก่าไม้นี่บ่ผิดหวังพี่น้อง ปาดปาดปาด เห็นแล้วพี่น้องพูดอ่ะ โอ้ยดอกแรก ดอกแรกหลังจากที่กลับมาจากเมืองไทย พี่น้องเห็นนะบ่เอาเอาเอาชมกันชักๆพุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ตุ้มุอยู่แต่ดอกบ่ใหญ่เนาะอืมนี่อืมใส่ถุงหน่อยก่อนเพราะหัวสิได้หลายเนาะโอ้ยงัดพี่น้องพุ่นน่ะว้าวมันสุดยอดอีดีเลยนี่เนาะตัดขาใส่บวกไว้เลยเจ้าพี่น้อง โอ้ยดีใจดีใจดีใจเอ้ยดีใจจังดอกใหญ่ๆก็มาแล้วมาแล้ว โอ้ยขอบคุณพระเจ้าจอร์จขอบคุณหลายๆที่ยังลงเรือไว้ให้เอเอลเก็บเนาะโอ้ยกลับมาเมืองไทยเมื่อยๆก็บ่บ่ยอมพักผ่อนเลยพี่น้องค่ะอยากมาเก็บเห็ด อยากมาเก็บเห็ดผึ้งหวานเนาะผึ้งหวาน ดอกงามๆโอ้ยได้แล้วดอกงามพี่น้องค่ะเอาถมไปปับปาดออกขี้ดินนี่ค่ะเคาะแย่แล้วค่ะพี่น้องได้ถุงมือก่อนได้เต็มถุงนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะไปต่อค่ะพี่น้องค่ะมีอีกบ่หนีบขานี่ดอกนี้ก็งามพี่น้องอ่อนๆเลย สวยๆงามๆอืม มองนี่ได้สองดอกไม้นี่มาย่ำใดก็บ่เคยพลาดได้พี่น้องนี่แหละนี่ สองดอกงามๆเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง เอา ว้าว สุดยอด อีหลีค่ะไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ หาได้อีก โอ้เห็ดไข่มุกดอกนี่ไหม งัดเอาก็นะ ไข่มุก อืม ไข่มุก ตัดขาใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง มองเดียวกันนี่แหละ ตัดขาใส่ถุงก่อนเด้อค่ะนี่อีกดอกหนึ่งแต่ว่าสีใดบ่บุนี่คือสิบ่ได้เนาะ โดนกินเบิดพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะ น่ะหัวมันโดนให้กินเบิด ดอกนี่ก็เหลือแต่ขาพี่น้อง เอาขาเก่าเนาะ เห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องตัดขาใส่ถุงกันเด้อ มาบ่ได้ก็ได้เล่มกินแย่งถากกินพี่น้องเอ๋ยไปต่อค่ะเอาพอสิได้พัดอยู่ดอก โอ้ ค่ะ ขางามอยู่ค่ะบ่มีหนอนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืมขาขาวจั๊วะ แต่ว่าโดน วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเนาะ นี่ยังกันล่ะ เขาเอิ้น นี่ค่ะ มาต่อ ต่ออีกดอกหนึ่ง ตุมุติมิ ตะมุติมิ งามคือเก่ามีอีกบ่มีอีกบ่สอดส่องสายตาห้ามันตั้งจุดกูด เนาะ ไปค่ะพี่น้อง นี่ เห็ดละโงก ขายาวๆแต่ว่าดอกไปครึ่งหนึ่งอะพี่น้อง อืม เอาแต่ขามันหวานเราก็ต้องเอาเนาะ เป็นที่ละพี่น้องเอาอีหยังนี่ ขวด สัตว์ป่าได้เนาะ นี่ โอ้หลายดอกตัวนี้พี่น้องนี่ อันนี้ครับนี่กำลังแสบเด้นี่ ตุมุนี่ ดอกนึง ฝรั่งเขามาเก็บพี่น้องเอ้ย พี่อีกหลายดอกอยู่ เอา ปาดเอาฝรั่งเขาเก็บเอาแตะดอกจังซี่แหละเขาบ่ได้ตัดเอาขามันเลยหลายดอก แต่ดอกใดมันบานมัน ส่งอยากเปียพี่น้อง เฮ็ดอันผึ่งชนิดนี้ก็เลย ต้องตอกตุ่มๆเนาะ ว่ามีเห็ดผึ่งหวานจุดกูบ่ เนาะ เฮ็ดพี่น้อง ได้บ่ ได้มั่งดอกหนึ่ง นี่ ดอกนี้ได้ดอกนี้ไปแล้ว ต้นแหบต้นหอดบ่แล้ว เนาะโอ้ ดอกนี้ล่ะ ต้องคือบ่ อ๋อได้อยู่ ซอยกันแนมตาดีๆพี่น้องเอ้ย ห้อยอัน กระรอกมันหาเห็ดกินฮื้อกวางบ่ ฮื้อ อันหมูป่ากับบ่ฮู้เนาะ ห้อยมันดุด โอ้บ่มีเห็ด ผึ่งเลย เห็ดละโงก ละโงกฝรั่ง เอส เอล โอ้ยหัวไปทางขาไปทาง เอา ขางามอยู่พี่น้อง อ๋อ แซ่บแซ่บ ปาดเบิ่งเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งขมดอกนั่นงามงามพี่น้อง เบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่ไหม ผึ่งขมนี่นี่ เบิ่ง งามบ่พี่น้อง ผึ่งขม ขาเขาจะค่ายห่างๆ เนาะ เรามันเบิ่งข้างนี้มันสิ ออกชมพูอ่อนๆจักหน่อยดอกขมปีหลีเลยแหละพี่น้องค่ะ อ๋อเดี๋ยวบ่เก็บเด้อค่ะอันนี้ควายยังนี่ อันนี้ก็เห็ดละโงกอันอีกชนิดหนึ่งเนาะที่มีคนเก็บไปกินอยู่แต่ว่าเอเดียวว่าเก็บชนิดนี้เพราะว่าเบอร์เอเดียวว่าเคยกินเนาะนี่เพิ่นว่าหวานคือกันนี่นี่ นี่ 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 มันใกล้เคียงกับอันเห็ดไตเบี้ยไหมพี่น้องมันมันคือกันอยู่สามสี่ชนิดนี่นี่ นี่ อันนี้เขาก็ว่าหวาน เนาะ ตามที่ พ่อคนไทยนำกันเก็บกันในป่าเห็ดนี่นะเฮาก็แบ่งปันความรู้กันเนาะอันใดเฮาบ่ฮู้เฮาก็ถามเนาะอันเพิ่นฮู้เพิ่นก็ว่ากินได้กินได้เนาะมันจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เฮาบ่กล้ากินเฮาต้องศึกษาอ่านหนังสือเบิ่งหลายๆเล่มเด้เพราะว่าลางเล่ม สีมันบ่เหมือนมันบ่ให้เนาะแต่ว่า ลางเล่มก็เหมือนจังซี่นะอ๋อมันต้องเบิ่งหลายๆเล่ม นี่มันอีหยังอีกนี่ เฮาต้องมาเบิ่ง นี่ นี่ นี่อันนี้บ่แม่นเห็ดไตเบี้ยบ่ โอ้ย อันนี้คือคักนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่อันนี้ก็บ่กล้าเด้เพราะว่า มันบ่เห็นสีชมพูพี่น้อง มา อันตรายเนาะพี่น้องเนาะ ต้องระวังไปต่อค่ะ นี่อันนี้เห็ดละงาก คือเห็ดละโงกบ่เนี่ยเห็นบ่คะ เนี่ย ที่ว่าเขากินตายเนี่ย นี่เห็นบ่ แต่ว่ามันคนละสีเห็นบ่แต่ว่าน่ะ ขามันคือกันเนาะ นี่เห็นบ่ แต่ว่าขามันตันเด้อค่ะพี่น้อง น่ะ ขาตันแต่ว่าเห็ดละโงกขาบ่ค่อยตันนะมันสิโพ่งๆข้างในเนาะ อืมเอ้เดี๋ยวตัดเบิ่งแล้วนี่ เอาไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ย่างจนเมื่อยพี่น้อง มาพออีกดอกหนึง โอ้ย เอา ผึ่งหวานอีกดอกหนึงพี่น้องค่ะ นี่ โอ้ยเมื่อยเมื่อย งามๆเลยค่ะพี่น้องค่ะดอกนี่ไอ้ยะ เอา เอาถอดบ่ สวัสดีพี่น้องป้องไป เอ๊ะเดี๋ยวเปิดผ้าม่านกลางออกมาล่าพี่น้องล่ะย่างเมื่อยแล้วฮ้อนก็ฮ้อน อากาศมันฮ้อนพี่น้อง เอ๊ะเดี๋ยวได้ซับนี่ล่ะได้เฮ็ดผึ่งหวานเฮ็ดผึ่งร่วมเอ่อก็ได้เฮ็ดเอ่ออิหยังกะละโงกฝรั่งแน่เนาะเอ่อกะเฮ็ดผึ่งน้อยอีกชนิดนึงเนาะอืมสามสามชนิดล่ะ ประมาณนั้นล่ะนะเนี่ยได้แกงหน่อยนึงอยู่เด้เนาะว่าแกงกับพัดก็ได้ค่ะ พี่น้องคะซับนี่ล่ะเมื่อยจะให้แฟนมาครับเพราะว่าอยากมาลองเบิ่งว่ามันมีบ่อืมมื้อแรก มาถึงเดนมาร์กเขาป่ารถพี่น้องเลยเออมาล่าละกราบล่าเนาะแต่ซ้ำนี่ล่ะอืมเมื่อยพายางอ้อมยุ่งกับไรจักเฮ็บจักมัดจักยังล่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้เดลและสไตล์ในเด้อค่ะ ขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะ เออขอบคุณเพราะว่าเอเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลยเนาะค่ะขึ้นไลฟ์สดอ่าขอบคุณอ่าทักทายเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เพราะว่าอ่าได้เอ่อเอ่อ เอฟ ซี คนติดตาม สี่พันกว่าคนแล้วนะพี่น้องค่ะเอเดลก็ดีใจอยู่เนาะดีใจก็สู้ต่อไปคือเก่าล่ะเนาะหาความสุขก็ไปซาซากระดึบกระดึบข้านไปคือเต่าล่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเนาะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ทั่วโลกทุกท่านเพื่อนๆ ที่กด ไลค์กดแชร์อ่าเบิ่งโฆษณาให้
Deep in the shadows, I know it's hard
เอเดลนำ ขอบพระคุณอย่างสูง ค่ะ
to put one foot in front of the other.
เอเดล ก็สิมีกำลังใจสู้ต่อไปกระดึบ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 ไปคือเก่าล่ะค่ะบ๊ายบาย
Ah, so far as the echo,
ค่ะขอให้ทุกท่านมีความ สุข
where do we start?
สุขภาพร่างกายแข็งแรง สู้ๆต่อไป
You can learn to discover a million stars.
เพื่อชีวิตอยู่รอดไปแต่ละวันให้มีความสุขเด้อ ค่ะพี่น้องคะไปละค่ะ
Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.